อยุธยาวัดดังด้วย
ค่ะ
แม่พาน้องลูกสาวอายุสิบสี่ เข้าแจ้งความกับตำรวจตำรวจโรงพักท่าเรืออยุธยา ให้ดำเนินคดีกับพระมหาต๋องอายุยี่สิบสี่ปีพระลูกวัดวัดสะตือ วัดสะตือนี่ดัง อยู่ในอำเภอท่าเรืออยุธยา กล่าวหาว่าก่อเหตุข่มขืนกระทำชำเราน้องอายุสิบสี่ปีเมื่อสิบแปดมีนาคมที่ผ่านมาตอนห้าโมงเย็น แม่เข้าแจ้งความระบุว่าพระต๋องเนี่ย
ออกอุบายใช้ให้น้องแนนเนี่ยไปเอาของในห้องดนตรีที่อยู่ในวัด
จากนั้น
ตามเข้าไปแล้วปิดล็อกประตูต่อยท้องน้องแนนสองครั้งจับมัดมือมัดเท้าแล้วข่มขืนกระทำชำเรา จากนั้นพระต๋องก็หนีไป
นี่เป็นระดับพระมหา ซึ่งบวชเรียนที่วัดแห่งนี้ตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
ก่อนจะบวชเป็นพระเมื่อปีหกหนึ่งจากเณรเป็นพระต้องบวชใหม่ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบว่าพระต๋องหรือพระมหาภัควันเนี่ย
ได้ชิงลาสิกขาไปแล้วค่ะ
นำกำลังไปตรวจคนที่บ้านพักเมื่อตอนตีสองของวันที่ยี่สิบมีนา
แล้วก็ควบคุมตัวอดีตพระต๋อง เพราะว่าลาสิกขาแล้วใช่ไหมคะ มาที่โรงพักท่าเรือนี่ค่ะ เพื่อที่จะสอบปากคำ
ตำรวจเนี่ยขอหมายศาลออกหมายจับพระมหาต๋องถึงสามข้อหานะ
ข้อหากระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีของตน โดยเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
อืม
แล้วก็มีข้อหาหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่น แล้วก็ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นค่ะ
อืมนี่
นี่
ผมใช้คำว่าตะบะแตก
ใช่
นี่บวชเป็นเณรตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
ปีหกหนึ่งเป็นพระบวชพระ แล้วถึงเวลาตะบะแตกอย่างไม่คาดคิด ต่อมาเนี่ยน้องกับคุณแม่ พานักข่าวไปดูจุดเกิดเหตุเป็นห้องซ้อมดนตรีอยู่ในเขตสงฆ์ของวัดสะตือ
ชาวบ้านที่รู้ข่าวก็พากันมา แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของอดีตพระต๋อง
น้องผู้เสียหายอายุสิบสี่ปีเล่าว่าห้าโมงเย็นน้องมาช่วยงานที่วัดซึ่งได้ทราบจากครอบครัวเนี่ยน้องไบร์ทคือ ครูเนี่ยจะให้น้องมาช่วยงานที่วัดเพื่อหารายได้พิเศษ น้องก็มาทำงานที่วัดอยู่ตลอดเลยนะ วันเกิดเหตุสิบแปดมีนาตอนห้าโมงเย็นก็มาช่วยงานแล้วพระมหาต๋องเนี่ย
อืม
ใช้ให้น้องถือถังน้ำแข็งเข้าไปส่งในห้องซ้อมดนตรี
ห้องเนี่ยมันจะอยู่หลังศาลาค่ะ
ห้องซ้อมดนตรี
อ่า
ในวัดมีซ้อมดนตรี
ค่ะ
แล้ว
พระต๋องเดินตามมา
แล้ว
พอเข้าไปในห้องปุ๊บ พระต๋องเดินตามเข้าไปล็อกประตูเลยค่ะ
แล้วพระต๋องตอนนั้นในพระเหลืองเลย
ต่อยท้องน้องแนนสองทีจนทรุดไม่มีแรงต่อสู้ขัดขืน
จากนั้นพระมหาต๋อง
เอาเชือกมามัดมือมัดเท้าถอดเสื้อผ้าน้องและข่มขืนค่ะ
และที่สำคัญพระมหาต๋อง
ถ่ายรูปเปลือยของน้องเอาไว้ด้วย
พร้อม
ขู่อย่าไปบอกใครนะ ไม่อย่างนั้นจะเอารูปเปลือยไปโพสต์ประจานให้อับอาย
หลังจากน้องแนนใส่เสื้อผ้าเสร็จพระมหาต๋อง
พระ เปิดประตูปล่อยน้องออกมาจากห้องน้องก็เลยรีบหนีไปขอความช่วยเหลือจากครูแล้วก็โทรศัพท์แจ้งแม่ค่ะ
เขาก็บอกว่าให้หนูช่วยยกติ่งน้ำแข็งหน่อยหนูก็ยกยกไปไว้แล้วเขาบอกว่าให้ยกหม้ออีกแล้วหนูก็ยกหม้อพอหนูยกหม้อเสร็จเขาก็ ปิดประตูเขาก็มากอดมาหอมหนูพอหนูจะร้องขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยค่ะเขาก็ต่อยท้องหนูไปสองทีอย่าไปบอกใครเดี๋ยวเขาจะลบรูปวิ่งมาหาพี่เขาก็มากอดมาร้องไห้บอกว่าพระองค์เนี้ยเขาทำอย่างนี้อย่างนี้ให้หนู หนูโทรหาแม่แล้วแม่ก็โทรหาครู บอกว่าให้พาหนูไป ตรวจแล้วก็ให้พาไปแจ้งความกลัวมากค่ะ
อ่ะ นิดเดียวพอ ท่านผู้ชม
อืม
ทราบจากแม่เด็กว่าน้องเป็นลูกคนโตแต่เป็นผู้หญิงคนเดียว แม่อยู่เชียงราย น้องเรียนหนังสืออยู่ที่ท่าเรืออยุธยา อย่างที่บอก ช่วงวันที่มีโอกาสเนี่ยครูก็จะให้น้องมาช่วยงานที่วัดเพื่อหารายได้ ก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นเพราะวันเกิดเหตุวันนั้น ช่วงเย็นเนี่ยน้องก็โทรศัพท์มาหาแม่ร้องไห้แล้วก็บอกใช้คำที่ใครได้ยินถ้าเป็นพ่อเป็นแม่ ถูกพระข่มขืน
แม่ตกใจมากเลยนะคะ
ถูกพระข่มขืนฟังแล้วมันเจ็บ
ค่ะ ค่ะ
รีบเดินทางจากเชียงรายมาอยุธยามาตอนตีสี่วันที่สิบเก้ารีบมาเลย น้องเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังแล้วเดินทางมาที่วัด พบกับพระต๋องเลย ตอนนั้น ไม่สวมจีวรใส่เสื้อผ้าฆราวาส แม่ถาม สึกแล้วเหรอพระมหาต๋องบอกสึกแล้ว แล้วพระมหาต๋องอดีตสิ ยังอุตส่าห์บอกกับแม่ว่า
จะขอรับผิดชอบในสิ่งที่ทำลงไปด้วยการขอแต่งงานกับน้อง เดี๋ยวจะให้เงิน สองแสน
แม่
ไม่ยอมค่ะ
แต่
พระต๋องก็เพิ่มเงินเป็น สี่แสน เพื่อจะขอไม่ให้แม่ดำเนินคดี
แต่
แม่ก็ไม่ยอมอีกค่ะ เพราะเห็นว่าพระต๋องพฤติกรรมแบบนี้อันตรายเป็นภัยสังคม
อืม
ถ้าแม่ยอมความพระต๋องอาจจะไปก่อเหตุกับลูกสาวของคนอื่นอีก
และลูกสาวแม่สภาพจิตใจย่ำแย่มากแม่ตัดสินใจดำเนินคดีถึงที่สุดสี่แสนก็ไม่เอาเนี่ย ครอบครัว จะต้องพาน้องกลับไปอยู่ที่อื่น รอพนักงานสอบสวนเรื่องมาสอบปากคำพร้อมสหวิชาชีพ นี่กลัวไปหมดแล้วน้องเนี่ยใครก็ขวัญเสีย ฟังคำน้องที่บอกกับแม่ที่โทรศัพท์ไปบอก
ถูกพระข่มขืน
ใช่ไหมคะประมาณ ห้าโมงครึ่งหรือว่าประมาณหกโมงนี่แหละจะค่ำแล้วน้องได้รับโทรศัพท์จากน้องค่ะน้องก็โทรมาบอกว่าร้องไห้ร้องร้องไห้น้องก็บอกว่าโดนพระที่วัดข่มขืนอย่างนี้ก็เลยบอกว่า แล้วเขาข่มขืนได้ไหมแล้วเขาทำยังไงบ้างน้องก็เล่าเหตุการณ์ให้หมดเลย เขาก็มาแล้วเขาก็บอกเขาก็มานั่งมาขอโทษ เราแต่เราไม่รับนะคะเขาบอกว่าเขาจะรับผิดชอบด้วยการแต่งงานอะไรเงี้ยเราก็บอก มาอยู่ๆก็จะมาแต่งงานได้ไงน้องไม่ได้ชอบอะไรไม่ไม่เคยรู้จักไม่เคย ไม่ไม่ได้คุยกันเลยอะไรเงี้ยแม่แม่เสียใจ เพราะว่าแม่มีลูกสาวคนเดียว เสียใจมาก
ท่านผู้ชม มันโหดร้ายจริงๆนะ ในขณะที่อดีตพระมหาภัควันหรือนายต๋องสึกแล้วเนี่ย ถูกควบคุมตัวได้และคุมตัวในห้องขังโรงพักท่าเรือ เมื่อวานนี้ตำรวจนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมนานกว่าสามชั่วโมงสอบเสร็จก็คุมตัวออกมา นายต๋องเนี่ยใส่หมวกกับหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าไม่ยอมปรีปาก
ก่อนมั่งมีไหม
ได้แต่เดินก้มหน้า
มันเป็นไปตามข้อมูลไหมพี่ว่าที่เขา บอกว่าเขาไปเก็บของแล้วเดินไปอะไรอย่างนี้
เห็นมายกมือไหว้แม่เขาด้วยมีแต่คนไปแบบนี้อยากหน้าได้นะขอโทษ เห็นว่าเราเราจะรับผิดชอบเรื่องของการแต่งงานของน้องด้วยเรื่องจริง
พี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบหรือว่าเป็นเพราะอะไรจ๊ะ
อยากหน้าได้พี่แจ้งได้
เราเรารู้จักกับเขามาก่อนมั่งมีไหม มันเป็นไปตามข้อมูลไหมพี่ว่าที่เขา บอกว่าเขาไปเก็บของแล้วเดินไปอะไรอย่างนี้
เห็นมายกมือไหว้แม่เขาด้วยมีแต่คนไปแบบนี้อยากหน้าได้นะขอโทษ เห็นว่าเราเราจะรับผิดชอบเรื่องของการแต่งงานของน้องด้วยเรื่องจริง
อืม
พี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมัน
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม
ไม่ตอบเลยนะคะ
เป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบหรือว่าเป็นเพราะอะไรจ๊ะ
อืม
ทีนี้ระหว่างถูกสอบถามอะค่ะปรากฏว่าเหมือนกับมีกลุ่มลูกศิษย์ประมาณ หนึ่งถึงสอง คนมาหาซื้อข้าวมาให้
อืม
แต่ไม่มีญาติของในต๋องมาปรากฏตัวเลยนะคะ
อืม
เช้าวันนี้ตำรวจจะควบคุมตัวอดีตพระต๋องไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อ่ะ